นะครับ <coughs> หมุนแล้วเนาะ เดี๋ยวพอดีว่าผมเพิ่งนึกได้ครับว่าผมน่าจะทำคลิปด้วยครับ ตอนแรกก็ลืมไปครับลืมทำคลิปตั้งแต่เริ่มแรกให้ดูนะครับว่าทำไมมันถึงติดขัดครับ สำหรับเครื่อง Patelo 5460 ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในคลิปนี้เนาะ ครับ เครื่อง Patelo นะครับ CS 5460 ก็ปัญหานี้รู้สึกว่าจะเจอบ่อยแล้วครับได้ยินมาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางร้านอื่นเจ้าอื่น หรือว่าเจ้าของผมเองครับ ที่ว่าผมส่งเครื่องให้ลูกค้า หรือว่าเจ้าอื่นส่งให้ลูกค้าของเขานะครับ ก็มีเพื่อนๆผมที่ว่าขายเลื่อยยนต์เหมือนผมนะเขาพูดให้ฟังครับว่า มันชอบมีปัญหาไอ้ตรงนี้ที่จริงมันไม่ใช่ปัญหานะครับ มันเป็นจุดด้อยๆนิดๆนะครับ แต่ผมก็ฝากไปทางบริษัทด้วยนะครับ อยากให้แก้ไขจุดนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับ ผมจะเริ่มอธิบายให้ฟังตอนแรกเลยก็ได้เนาะ ตอนนี้หมุนแล้วเนาะ หมุนแล้วครับ ปัญหาก็คือว่า เวลาใส่บาโซ่หมายถึงบาโซ่ที่ว่าแถมไปกับเครื่องเนี่ย พอใส่เสร็จแล้วก็ยึดน็อตสองตัวยึดให้แน่นนี่ครับ พอแน่นปุ๊บแล้วนี่เรามาขยับโซ่มันจะไม่หมุนนะครับ อันนี้คือปัญหาโลกแตกนะครับของคนที่ว่า ใช้เลื่อยไม่เป็นนะครับ มือใหม่นะครับนะมือใหม่นะจะชอบมีปัญหาตรงนี้กันครับ มือเก่าบางคนก็เป็นครับเขาว่าเขาทำแล้วยังไงก็ไม่ได้ครับ ผมก็เลย ให้ส่งเครื่องกลับมาครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังครับว่าผมแก้ไขแบบไหนครับเดี๋ยวผมถอดน็อตก่อน มันทำง่ายมากนะครับที่จริงทำเองก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปดูครับว่าผมแก้ไขจุดไหนนะครับ ผมทำแบบไหนโซ่มันถึงวิ่งครับ ในกรณีที่หมุนน็อตสองตัวนี้แน่นแล้วมันก็ยังใช้ได้ ครับ เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวถอดออกก่อน ถอดออกก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวให้ดูครับ ปัญหาของ เครื่อง Patelo 540 ก็คือ เดี๋ยวฝากไปทางบริษัทด้วยนะครับ เนี่ยปัญหามันอยู่ที่แผ่นเหล็กตัวนี้ครับเนี่ยแผ่นเหล็กดำๆเนี่ยครับที่ผมชี้เนี่ยใช่เนี่ย เป็นที่แผ่นเหล็กตัวนี้นะครับนะก็คือแผ่นเหล็กที่ใส่มานี่มันจะไม่สนิทครับ อันนี้ผมใช้ค้อนเคาะลงเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ครับมันจะเป็นรูบูตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะนูนสูงมากครับ มันจะสูงนะครับ สูง ก็คือเราต้องใช้ค้อนเคาะเอานะครับ เนี่ยใช้ค้อนเคาะเบาๆครับจะเคาะแรงนะครับเนี่ย มันจะเป็นตรงนี้ครับ ผมจะดูครับ นะ มันจะชอบเป็นตรงนี้ครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นทุกเครื่องนะครับ เป็นบางเครื่องนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเจอบ่อยมากครับสำหรับ Patelo เนี่ยตัวเนี้ย ให้เอาค้อนเคาะป๊อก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 เคาะค่อยๆครับเคาะลงให้มันสนิทครับ แผ่นเหล็กตัวนี้มันไม่ได้ฉากของมันนะครับ ที่บริษัทใส่มาเนี่ย มันสูงมันเอียงด้วยครับ เนี่ย เนี่ยตอนนี้ผมไม่เคาะมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เคาะเหล็กตัวนี้เนาะ ก็คือมันจะเดี๋ยวผมชี้ดูครับ นี่ครับ ก็คือไอ้แผ่นเหล็กดำๆนี้มันจะนูน มันจะเดี๋ยวอันนี้คือทำให้เห็นภาพนะครับ มันจะมาแบบนี้ครับนี่ครับ อันนี้คือทำให้เห็นภาพแต่มันไม่ขนาดนี้หรอกอันนี้ผมทำให้เห็นภาพมันจะมาแบบนี้ มันจะเอียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ก็คือเวลาเราใส่บาร์โซ่ไปปุ๊บมันจะขัดกันทันทีครับ แล้วมันจะขยับมันจะบีบโซ่โซ่จะไม่หมุน วิธีแก้ไขก็เหมือนที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้ครับ ใช้ค้อนข้อเนี่ยข้อเหลี่ยมที่ว่ามันนูนเนี่ยขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย เคาะ เข้าไป หรือไม่ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนแผ่นเหล็กตัวนี้ใหม่ก็ได้ถ้าท่านมีอะไรเนาะ เนี่ยครับ ครับมันจะมีน็อตตรงกลางอยู่ตัวหนึ่งครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็เอาแผ่นเหล็กตัวดีๆมาใส่เอาแผ่นตัวเนี้ย มาใส่ลงไปครับ โอเคทีนี้พอข้อเสร็จแล้วนะครับ ตอนใส่บาร์โซ่เนี่ย ตอนใส่บาร์โซ่เราอย่าไปตึงโซ่มากครับ ให้ทำโซ่หย่อนๆนะครับ เพราะว่าบาร์มันร่องเล็กเนาะ ร่องมันเล็กทีนี้ตีนโซ่มันก็ยังใหม่พูดง่ายๆก็คือมันยังอยู่ ในสภาพที่ฟิตอยู่ครับเนาะ เราต้องใส่โซ่หย่อนๆก่อน นะครับ ใส่โซ่หย่อนๆแล้วก็ ค่อยๆสตาร์ทเครื่องเร่งให้มันวิ่งรอบให้น้ำมันหล่อโซ่มันเข้ามาเลี้ยงตามโซ่ตามร่องบาร์ให้มันหล่อลื่นก่อนเนาะแล้วค่อยตึงโซ่ขึ้นใหม่ วิธีแก้ไขครับ ใส่โซ่เข้าไปเนาะ อันนี้คือ พูดซ้ำอีกนิดนึงเนาะครับก็คือผมทำการแก้ไขแล้วนะครับนะที่ว่าทำดูเมื่อกี้เนี่ยผมครอบแผ่นเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเราก็ใส่โซ่เอาหย่อนๆประมาณนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยนี่นะเอาหย่อนๆแบบนี้เลยก็ได้ครับนะ แล้วก็ใส่บาร์เข้าไป บาร์แล้วก็ขันน็อตแน่นๆครับแล้วก็ค่อยๆขยับ เร่งเครื่องไปเรื่อยๆครับเร่งให้มันหล่อลื่นดีๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน พักเดียวครับประมาณสักพักหนึ่งครับ แล้วเราก็ตึงโซ่ขึ้นทีหลังครับใส่โซ่ครับให้ใส่หย่อนๆเหมือนที่ผมแนะนำครับ ให้หย่อนหย่อนมากๆครับ ให้หย่อนเยอะๆเลยครับเยอะเยอะกว่านี้ก็ได้ครับหย่อนอีกก็ได้ครับเพราะว่า มันจะฟิตนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้มันก็ยังจะไม่ขยับนะครับเนี่ยนะ ก็คือวิธีแก้ไขครับให้ใช้เป็น ไขควงงัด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 ขึ้นครับ งัดให้ตีนโซ่ที่ว่ามันฝังลงไปในร่องบาร์เนี่ย งัดขึ้นครับงัดขึ้นให้มันลอยขึ้นนิดนึง เสียบไปลึกๆครับ งัดขึ้นครับโอเคครับนะ มันจะหนีบๆนิดนึงครับธรรมดาของใหม่ครับเราต้องแก้ไขเอาเนาะ โอเคครับขยับแล้ว โอเคได้แล้ว แต่ก็ยังถือว่าขยับแบบฝืดๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราสตาร์ทนะครับสตาร์ทเพื่อเร่งเครื่องไปสักพักเพื่อให้น้ำมันหล่อโซ่ครับ มันขึ้นมาหาร่องบาร์แล้วก็เข้ามาตามร่องบาร์แบบนี้ครับตามโซ่ครับเดี๋ยวมันจะหล่อลื่นเองนะครับเนาะ นะครับ จะฟิตๆนิดนึงครับ นิดนึง นะครับ แต่พอได้นิดนึงครับ โอเค ทีนี้ผมจะสตาร์ทเครื่องครับ เมื่อกี้ผมสตาร์ทติดแล้วนะครับ แต่ผมดับเครื่องผมนึกได้ว่าทำคลิปต่ออีกเดี๋ยวสตาร์ทอีกรอบหนึ่งเนาะ มาลองดูครับ ลองดู ดูซิว่ามันจะหมุนไหม เดี๋ยวก่อนนะครับ จัดสถานที่ก่อน โอเค สตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยวก่อน มันยังฟิตอยู่ครับ เดี๋ยวปรับขบวนนิดนึง โซ่ยังฟิตอยู่ โอเคครับ ตอนนี้โซ่ก็ ลื่นปื้ดลื่นปื้ดแล้วนะครับนี่ นะครับ ก็คือ <coughs> มันโดนน้ำมันหล่อโซ่ที่ว่าเข้าไปตามร่องบาร์ครับ แล้วก็ตีนโซ่เริ่มจะเสียดสีกับร่องบาร์ด้านในครับ ก็หล่อลื่นก็โอเคครับผมนะครับ เห็นไหมครับ นั่นครับผม ก็ทำตามที่ผมแนะนำครับ เราไปทำดูครับสำหรับเครื่อง Patelo 5460ครับ วิธีแก้ไขก็ทำตามผมเลยครับเนาะ ก็คืออย่าลืมครับ อย่าลืมว่า ให้ทำโซ่หย่อนๆแบบนี้ครับ เอาให้หย่อนๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปตึงมากครับทำหย่อนๆก่อน พอมันหล่อลื่นดีแล้วเราค่อยขยับตั้งโซ่ใหม่ครับ ขยับให้มันตึงขึ้นมาครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย